ยอมได้แม้กระทั่งระเบิดตัวเองเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มของมังงะ jujutsukaisen นะครับในตอนที่ 235 นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยคือมันน่าจะรู้ผลแพ้ผลชนะสำหรับโกโจแล้วก็สุคุนะแล้วแหละก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในตัวเต็มนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนว่าเปิดตอนมานะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยโกโจนั้นเนี่ยสามารถทำลายอากิโตะนะครับซึ่งมีการเขียนว่าตัดสินกันด้วยอาโอะนะครับผมอากิโตะเนี่ยคว่ำไม่เป็นท่านะครับหลังจากนั้นดูเหมือนว่าจะมีการอธิบายว่าประกายทมิฬรอบที่2นะครับผมและดูเหมือนว่านะตอนนี้เนี่ยโกโจเนี่ยกำลังอยู่ในโหมดที่กำลังรักษาแขนนะครับคือแขนกำลังงอกแล้วแหละและสุคุนะก็อยู่กับมโหรากาใช่ไหมจนเขาเนี่ยรักษาแขนได้สำเร็จนะครับจนมีการเขียนไว้ว่าโกโจฮึกเหิมเต็มพิกัดแล้วเว้ยและหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นทางด้านตัวของสุคุนะนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการระบุไว้ว่าในขณะเดียวกันเรียวเมงสุคุนะเผชิญหน้ากับภาวะเคร่งเครียดแบบนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 1,000 ปี ซึ่งต่อมานะครับเราจะเห็นว่าโกโจเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีใส่มโหรากานะครับโดยการใช้ประกายทมิฬนะครับผมอีกหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามโหรากาโดนเนี่ยก็กระเด็นไปเลยใช่ไหมพอกระเด็นปุ๊บโกโจเนี่ยก็โจมตีใส่สุคุนะทันทีทันควันเลยนะครับจนสุคุนะเองเนี่ยก็ตั้งรับไม่ทันนะครับจนโดนโกโจนั้นเนี่ยเหวี่ยงไปหามโหรากานะครับและโกโจเนี่ยกะต่อยสุคุนะด้วยประกายทมิฬอีกรอบนึงนะครับผมจะเอาสุคุนะให้สลบอีกรอบนึงเลยเหรอหลังจากที่โกโจนะครับผมโจมตีใส่ทางด้านสุคุนะใช่ไหมด้วยประกายทมิฬเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้สำเร็จนะครับเพราะว่าทางด้านมโหรากาเนี่ยเขาเอาแขนมาบังไว้ได้นะครับผมจากนั้นเนี่ยมโหรากาก็กระเด็นใช่ไหมซึ่งก็กระเด็นไปพร้อมกับสุคุนะแหละโกโจเขาก็เลยได้ท่องบทสวดนะครับขึ้นมาว่าด้านสะท้อนบารมีณเสาแห่งบอริล่าและก็มีการอธิบายนะครับในขณะที่โกโจเนี่ยไล่บทสวดนะครับซึ่งเขาได้มีการอธิบายว่าบ่อเกิดนะครับผมหรือว่าโอโคลิเนี่ยคือพลังงานนะครับหรือว่าพลังเวทหมายถึงพลังเวทที่เอ่อล้นออกมาจากผู้ใช้คุณไสยนะครับในช่วงก่อนอาคมจะทำงานนะครับเพียงไม่นานก็คืออาจจะก่อนหน้าสัก1วิ2วิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเวลาก่อนท่านะครับหรือว่าทักษะที่หวังผลได้เนี่ยมันจะสำแดงออร่านี้ออกมานะครับไม่กี่อึดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนกลางอาณาเขตนะครับผมหรือว่าก่อนที่อาคมพุ่งเป้านั้นเนี่ยจะทำงานนะครับจะต้องมีบ่อเกิดที่ว่านี้ขึ้นมานะครับผมปรากฏอยู่เสมอเลยไม่เว้นแม้แต่โกโจซาโตรุนะครับผู้ที่มีพลังงานคำสาปนะครับที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมโดยเฉพาะเมื่อใช้อาคมจิตภาพนะครับหรือว่ามุราสกินั่นเองนะครับก็เป็นการที่ว่าพอจะใช้เนี่ยก็จะมีออร่าขึ้นมาใช่ไหมซึ่งไอ้บ่อเกิดที่ปรากฏอย่างชัดเจนต่อสายตานะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยคาถาเอ่ยนะครับผมหรือว่า ขนาดของพลังเวทเอยเนี่ยทำให้สุคุนะนั้นเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าอาคมที่อีกฝ่ายกำลังจะใช้นั้นเนี่ยคือการใช้อาคมย้อนกลับนะครับผมหรือว่าการกลับอาคมนั่นก็คือตัวของอากะนั่นเองนะครับผมซึ่งการสันนิษฐานดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ไม่เชิงว่าผิดซะทีเดียวนะครับผมซึ่งในระหว่างนั้นสุคุนะก็เลยได้คิดว่าคงจะต้องวัดดวงโดยการให้มโหรากานั้นเนี่ยเข้ามารับไว้และปรับตัวให้เข้ากับอากะหลังจากนั้นนะครับโกโจเนี่ยก็เปล่งเสียงออกมาพอดีเลยนะครับว่าอาคมย้อนกลับอากะแล้วก็ยิงขึ้นไปบนฟ้านะครับในขณะเดียวกันสุคุนะเองเนี่ยก็สั่งมโหรากานะครับว่ามโหรากาซึ่งต่อมานะครับดูเหมือนว่าทางด้านมโหรากาเนี่ยก็จะไปตามคำสั่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามีการอธิบายว่าอาคมมุราสกิเนี่ยคือการดึงนะครับผมทางด้านอาโอแล้วก็อากะนั้นเนี่ยเข้ามาปะทะใส่กันเองนะครับแล้วก็ผลักมวลสารในจินตนาการนะครับที่ถือกำเนิดขึ้นออกไปจากตัวนะครับหรือว่าออกจากตัวนั่นเองซึ่งในระหว่างที่มีการอธิบายแบบนี้เนี่ยคือทางด้านมโหรากาเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำลายนะครับผมทางด้านอากะที่สุคุนะเนี่ยสั่งมานะครับและดูเหมือนว่าทั้งนี้นะครับส่วนปลายของอากาศเนี่ยที่โกโจปล่อยออกมานะครับผมคือมันมีตัวของอาโอซึ่งใช้กำลับทางด้านตัวของอากิโตะนะครับผมแล้วก็มันยังคงมีอาโอนั้นเนี่ยทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมคือตัวของโกโจก็กะจะยิงอากาศเนี่ยเข้าไปปะทะกับอาโอนั่นแหละและหลังจากนั้นดูเหมือนว่าทางด้านตัวของมโหฬากาเนี่ยก็พุ่งเข้าไปนะครับทางด้านลูกแก้วหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นอาโอนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีการอธิบายนะครับว่าอากาศก่อนการระเบิดนั้นนะครับผมมันจะปราศจากความเร็วนะครับเช่นเดียวกับอากาศที่บังคับให้โคจรนะครับรอบตึกนะครับหนึ่งรอบก่อนที่จะมาโจมตีใส่สุคุนะจากทางด้านหลังนะครับถ้าใครยังจำกันได้เนาะซึ่งเพราะด้วยเหตุนี้นะครับมโหฬากาซึ่งปรับตัวได้สำเร็จและก็เข้าถึงนะครับทางด้านตัวของอาโอที่มีความสามารถในการลบล้างก่อนใครนะครับผมจึงได้รับคำสั่งนะครับให้เข้าขัดขวางการพุ่งชนระหว่างตัวของอาโอและก็อากะนะครับและในขณะที่คำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมแล่นลิ้วขึ้นมาในตัวของมโหฬากานั้นนะครับผมซึ่งทางด้านโกโจซาโตรุเองเนี่ยก็ชิงใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับโดยอาศัยแรงดึงดูดของอาโอนั่นเองนะครับผมคือพุ่งเข้ามาแบบขัดขวางหน้าดื้อๆเลยนะครับตรงกลางระหว่างทางด้านตัวของมโหฬากาแล้วก็อาโอนะครับผมซึ่งพอหลังจากที่โกโจเข้ามาแทรกกลางระหว่างตัวของอาโอแล้วก็มโหฬากาใช่ไหมแน่นอนว่าแรงดึงดูดที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดอิทธิพลใดๆนะครับต่อมโหฬากานะครับซึ่งปรับตัวให้เข้ากับตัวของอาโอได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทว่าการปรับตัวดังกล่าวนั้นเนี่ยก็กลายเป็นดาบสองคมนะครับซึ่งย้อนกลับมาเล่นงานตัวของมโหฬากานะครับซึ่งพอหลังจากที่มีการอธิบายแบบนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านโกโจเนี่ยจะต่อยตัวของมโหฬากาไปนะครับและสุคุนะเองที่โผล่มาจากทางด้านหลังของมโหฬากาเนี่ยซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจึงต้องจำเป็นนะครับต้องใช้เจาะวาลีนะครับผมกระแทกเข้าไปใส่ทางด้านอากะให้แตกกระจายก่อนที่มันจะพุ่งเข้าปะทะอาโอนั่นเองนะครับสุคุนะก็เลยทำการใช้เจาะวาลีนะครับผมพุ่งเข้าไปอย่างรุนแรงเลยนะคือแบบว่า จิ้มเข้าไปเลยนะครับผมแต่ตัวของโกโจเนี่ยมาต่อยไว้ใช่ไหมแต่เจาะวาลีเนี่ยมันถูกปล่อยออกไปแล้วนะครับกำลังจะไปกระแทกอากาศอยู่แล้วนะครับจนสุคุนะเนี่ยพูดขึ้นมาด้วยนะครับว่าช้าไปหน่อยแล้วนะโกโจซาโตรุซึ่งโกโจเองเนี่ยเขาก็เลยได้ท่องบทสวดขึ้นมานะครับว่าด้านสะท้อนสนธยาในตาแห่งภูมิซึ่งคาถาของอาโอเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในห้วงเวลาซึ่งถูกกันย่อมานั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าอาโอที่มีแรงดึงดูดสูงเนี่ยก็จะดึงทางด้านเจาะวาลีเนี่ยเข้าไปหาตัวเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอดึงเข้าไปเนี่ยอาโอก็คืนกินนะครับเจาะวาลีนะครับซึ่งตรงนี้มีการอธิบายว่าและนั่นเนี่ยส่งผลให้อาโอที่ได้รับความสามารถด้านพลังงานคำสาปกลับมาจากการไล่คาถาของโกโจตามหลังได้กลืนกินเจาะวาลีของสุคุนะชนิดไม่เหลือซากซึ่งตรงนี้เขาก็อธิบายไว้แบบนี้เนาะพอหลังจากที่ตัวของอาโอนะครับกลืนกินพลังของสุคุนะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตัวของโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้เริ่มบทสวดมุราสกินะครับโดยที่เขาพูดขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะครับว่าพันประสานหลบหลีกบิดเบือนกระแอกแทรกซ้อนกึ่งกลางหน้าหลังหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยจะตัดมาทางที่ตัวของยูตะที่เขาบอกว่าคุณคุซาคาเบะผมขอโทษด้วยครับตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าถ้ามีผมเป็นตัวถ่วงแล้วก็อาจารย์โกโจไม่กล้าสำแดงอาคมนี้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นนะครับก็มีการพูดขึ้นมาว่าวิชามุราสกิสีม่วงและต่อมาก็เกิดแรงระเบิดขึ้นมานะครับอย่างในรูปที่เราได้ขึ้นให้ดูเลยนะครับคือกงล้อของมโหฬารเนี่ยแตกสลายไปนะครับตึกบริเวณรอบๆนั้นเนี่ยก็เละไปด้วยนะครับผมจากนั้นนะครับสภาพของเมืองเนี่ยคือเละไม่มีชิ้นดีเลยนะครับจนตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยโผล่ออกมานะครับผมจากกลุ่มก้อนควันที่มันเกิดขึ้นเนาะพอโผล่มาสภาพสุคุนะก็เละตามระเบียบนะครับจากนั้นตัวของโกโจก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้คือมุราสกิแบบไร้ขอบเขตชนิดยอมให้ตัวเองเนี่ยโดนลูกหลงเพราะไม่มีตึกอยู่รอบๆทิศทางเลยนะแต่ดูเหมือนว่าความเสียหายที่ต่างฝ่ายได้รับเนี่ยจะแตกต่างกันเอาเรื่องนะระหว่างผมกับนายน่ะสุคุนะหรือเป็นเพราะว่าพลังเวทของตัวเราเองย่อมจะไม่ทำร้ายตัวเราเองนะแต่ที่แน่ๆผลลัพธ์โอเคเลยล่ะถึงจะเป็นการใช้มุราสกิชนิดแบบควบคุมระยะไกลแบบด้นสดแต่ก็ทำได้ดีใช่ไหมล่ะปัญหาก็คือเพิ่งเคยระเบิดใส่ตัวเองก็คราวนี้นั่นแหละซึ่งหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยจะตัดมาทางคุซาคาเบะที่เขาพูดขึ้นมาว่าโกโจเรียกขีดจำกัดความสามารถด้านการปล่อยพลังงานคำสาปย้อนกลับคืนมาเรียบร้อยผ่านการใช้ประกายทมิฬงั้นเหรอส่วนสุคุนะในตอนนี้นอกจากเยียวยาตัวเองได้ช้าลงแล้วยังสูญเสียมโหฬาการวมถึงบาดเจ็บหนักจนต่อสู้ด้วยมือเปล่าโดยการอาศัยวิชาขยายอาณาเขตแทบจะไม่ไหวและตัวของยูจินะครับเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าก็หมายความว่า ใช่แล้วชัยชนะน่าจะเป็นฝ่ายของโกโจซาโตรุนั่นแหละและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าบรรณาธิการเนี่ยเขาจะเขียนว่าร่องรอยการต่อสู้ของผู้ไร้เทียมทานจารึกอยู่บนชินจูกุนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จบลงนะครับสำหรับในตอนที่ 235 นะครับมันจะมีประมาณเท่านี้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีความมึนงงนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก็แล้วกัน ซึ่งถ้าตรงไหนเราไม่รู้เนี่ยเราก็มีโอกาสถามใช่ไหมเพราะว่าเราเคยบอกไปแล้วว่าช่องของเราเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าใครนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเซียนขนาดที่แบบว่ากูรู้เยอะกูรู้จริงอะไรแบบนี้นะครับตรงไหนไม่รู้เราก็ถามแบบไม่รู้แบบมึนๆไปเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้มากกว่าเราก็ได้นะครับเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับคุยกันแบบเพื่อนดีกว่า ซึ่งในตรงนี้ผมสงสัยอยู่นิดนึงนะครับในตอนที่ตัวของคุซาคาเบะมันพูดว่าโกโจเนี่ยเรียกคืนความสามารถนะครับผมทางด้านการปล่อยพลังงานคำสาปย้อนกลับคืนมาผ่านทางการใช้ประกายทมิฬเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมเข้าใจถูกไหมตรงที่ว่าโกโจเนี่ยมันสามารถใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับนะครับผมในช่วงที่มันใช้ประกายทมิฬบ่อยๆอะไรแบบนี้คือถ้าถูกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการที่ว่าในขณะที่โกโจใช้ประกายทมิฬใช่ไหมมันก็เป็นการแบบว่าฟื้นฟูวิชาคุณไสยย้อนกลับด้วยนะครับแล้วบวกกับว่าไอ้มุราสกิไร้ขอบเขตนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นวิชาใหม่ไหมมันก็ไม่เชิงวิชาใหม่หรอกมันแค่เป็นแบบมุราสกิที่แบบว่าไม่ได้ควบคุมและยิงออกไปแบบว่าระยะไกลเท่านั้นเองและมันเป็นการระเบิดมุราสกิมากกว่านะครับผมคือถ้าเราจะเห็นว่ามุราสกิแบบเก่าเห็นว่าโกโจมันจะไล่วิชาใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นจะเอา อาโอแล้วก็อากะมารวมกันนะครับและหลังจากนั้นก็จะยิงไปเราจะเห็นว่าตัวของมุราสกิเนี่ยมันยังจำกัดขอบเขตของการทำลายล้างได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพลังที่โกโจปล่อยไปนั่นแหละว่ามันเยอะหรือน้อยนะครับแต่ครั้งนี้คิดว่าโกโจน่าจะใส่สุดก็เลยกลายเป็นว่าโกโจเขาเลยพูดออกมาใช่ไหมว่าไอ้มุราสกิเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันคือมุราสกิรูปแบบว่าไร้ขอบเขตนะครับผมชนิดที่โดนแบบว่าตัวเองไปด้วยนะครับซึ่งถ้าตรงนี้คิดถูกก็น่าจะเป็นวิชาที่รุนแรงเอาเรื่องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นมุราสกิที่เรียกได้ว่าอัดพลังงานทั้งหมดของโกโจเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับและคืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเองก็สงสัยนะครับและคิดว่าหลายคนเองเนี่ยก็น่าจะสงสัยเช่นเดียวกันเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เราก็ควรต้องถามนะครับเพราะว่าถ้าเรามั่วไปเนี่ยมันก็คงไม่ดีใช่ไหมถามดีกว่านะครับผมซึ่งมันจะมีจุดที่ทางด้านตัวของคนบรรยายเนี่ยเขาได้บรรยายในรูปแบบที่ว่าตัวของมโหรากานะครับเขาได้มีการปรับตัวเข้ากับทางด้านอาโอเนาะซึ่งแล้วทำไมเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับผมที่ย้อนกลับมาเล่นงานมโหรากาคือมันเหมือนกับว่าตัวของมโหรากาเนี่ยถูกอ่านเกมออกหรือเปล่านะครับหรือว่าทางด้านมโหรากาเนี่ยเริ่มคิดเองเป็นแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวของ RO อากะชนกันนะเข้ากับ RO ได้แล้วเราควรทำลาย RO นะครับผมซึ่งมันเลยทำให้โกโจเนี่ยอ่านเกมออกแล้วก็ทำให้โกโจนั้นเนี่ยพุ่งเข้ามานะครับขัดขวางระหว่างตัวของมโหรากาหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าตรงนี้เข้าใจถูกเนี่ยก็บอกกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าเข้าใจผิดยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยนะครับก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับซึ่งตรงนี้อ่านแล้วก็งงๆเหมือนกันนะครับแต่จับใจความได้ว่าที่มันบอกว่าเป็นดาบสองคมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพอมโหรากาปรับตัวเข้าได้แล้วแล้วก็พอเริ่มคิดเองเป็นแล้วก็รู้นะครับว่าไม่ควรตามอากะตามที่สุคุนะบอกนะครับแต่ควรจะไปหาอาโอ ซึ่งมันเลยทำให้โกโจเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยมโหราการเนี่ยจะมาหาอาโอนะก็เลยใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาเนี่ยแทรกกลางเข้ามาเลยนะครับผมซึ่งถ้าตรงนี้ถูกก็บอกกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเพราะว่าสิ่งที่สงสัยเนี่ยก็มีอยู่แค่2จุดเท่านั้นเองคือจุดที่ทางด้านตัวของกุสคาเบะพูดแล้วก็มโหรากานะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าใครสงสัยแบบผมก็กด1มาแล้วกันนะครับส่วนถ้าใครไม่สงสัยเนี่ยก็พิมพ์2แล้วกันจะได้รู้ว่ามีคนสงสัยมากน้อยแค่ไหนนะครับในจุดเดียวกับเราหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย